Three, two, one.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Jack Marston หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แล้วนะครับ ก็คือผมสามารถแก้ปัญหาการลงไม่ติดได้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันแล้วก็มาดู mod กันว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็ใช้แจ็คหนึ่งเก้า Jack Marston หนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะก็ซื้อใน Nexus Mod ได้นะครับ อันดับที่สองให้โหลดอ่า Lenny's Simple Trainer หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อันนี้เลยที่มันจะเขียนว่าอัปเดตเวอร์ชัน .dll นะครับ อันที่สองที่เราต้องโหลด ก็คือ rdr ทู Outfit Changer ศูนย์จุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ เวอร์ชันล่าสุดเช่นกัน ก็คืออันนี้อัปเดตเวอร์ชัน .dll ก็โหลดมานะ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับ <coughs> อันนี้คือไฟล์ Red Dead นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผมแยกออกมารวมกันนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ จะมี mod Jack Marston นะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะแตกไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Red Dead แล้วก็เปิด zip ขึ้นมานะครับ ไฟล์ zip แล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามาไว้ใน lml นะครับ แล้วก็ทับกันไปเลยนะครับ ไฟล์แรกเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นไฟล์ที่สอง Lenny's Simple Trainer จะแตกไฟล์ก็ได้ นะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปเลยนะครับ ให้เรา คุมดำนะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่ออกนะครับ กับ readme license กับ readme เอาออกไปนะครับ มันไม่มีเป็นไฟล์ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็ copy นะครับ ไปไว้ในตัวเกมหลัก พื้นที่ว่างแล้วก็วาง ผมก็ลงไปแล้วนะครับ ก็จะลงซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มาที่ Outfit Changer อันนี้ไฟล์คล้ายๆกันนะครับ มันมันต้องใช้ร่วมกันกับ Lenny's Simple Trainer นะครับ แล้วก็ก๊อปไปเลยนะครับ ทับกันไปเลย ก็คือ เราสามารถเปิดไอ้ตัวนี้ได้นะครับ มันจะเป็นคำสั่งขึ้นมาคล้ายๆ Rampage แต่ว่ามันจะเป็น เอฟ ห้า เหมือนกันครับ แต่ผมได้เปลี่ยนไฟล์ Rampage ให้ เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ Rampage ผมน่าจะอยู่ตรงนี้ ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่อันนี้หรืออันนี้นะ จะตั้งค่า Notepad ให้มันหน่อย <coughs> ไม่ใช่อันนี้นะ น่าจะอันนี้ Setting เป็นการเปลี่ยนปุ่มนะครับ นี่นะครับ นี่คืออันนี้เลยนะครับ การเปลี่ยนปุ่มของผมก็เปลี่ยนเป็นจาก เอฟ ห้า เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ จะได้มันไม่ทับกันเวลากด มันจะได้ไม่ซ้อนกันนะก็บรรทัดล่างสุดนะครับ มาแก้กันได้ตรงนี้ เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ อย่าไปเปลี่ยนตรงอื่นนะครับ เดี๋ยวมัน error ขึ้นมา แล้วก็กด save นะครับ save all ไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมจะโชว์กราฟิกที่ผมปรับให้ดูด้วยนะครับ ลืมบอกนะครับว่าหลังจากที่เราลง mod เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ Mod Manager นะครับ เพื่อไปทำการให้มันเซฟให้เรานะครับ ไม่งั้นมันไม่เซฟให้นะ มันจะเซฟอันเก่าไว้เลย อันที่สองกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มากด refresh ตรงนี้ตัวหมุนๆอ่าเมื่อเรากด refresh เสร็จแล้วมันก็จะกดกากบาทได้นะครับ ถ้าเราไม่กด refresh มันก็จะกดไม่ได้นะครับ ต้องรอมันสักครู่ โอเคก็ประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าผมปรับภาพยังไง ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ กด Z ไปที่กราฟิก ก็ปรับประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ Windows Borderless นะครับ ไม่ได้ปรับเต็มเต็มจอนะครับ V-Sync ลืมปิดปิดไว้ก่อน อันแรกก็ปรับ Ultra นะครับ Texture อันนี้เป็นคูณสอง Medium Medium Shadow ก็คือเงาเงาเราปรับ Low ก็ได้นะครับ เราไม่ได้ไปสนใจเงาอะไรขนาดนั้นนะครับ เรามองไม่ออกหรอกว่าภาพเรามันสวยหรือไม่สวยนะครับ ถ้าเราปรับประมาณนี้มันก็จะโอเคมากเลยนะครับ Medium Low Medium Low ประมาณนี้ เอฟ เอส อาร์ ไม่ได้เปิดนะครับ ต้องการพลังดิบๆ นี่ก็ปรับประมาณนี้นะครับ Vulkan Low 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 อันนี้ปิดไว้ Medium High Medium ประมาณนี้นะ Motion Blur ปิดไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาใช้อะไรหรอก อันนี้คุณภาพต้นไม้เราปรับ Medium นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากจะปรับแบบอยากจะกดแบบรูดเดียวก็มากดตรงนี้นะครับ กด เอ้ย ขึ้นขึ้นไป กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วก็กดลูกศรซ้ายกับขวานะครับนี่ปรับให้หลอดขาวได้แค่นี้นะครับ แล้วก็มาปรับ อันนี้เป็น Ultra ถ้าใครอยากจะได้ Ultra นะครับ ก็เห็นว่ามันกิน วี แรม ผมไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดอะไรมากก็เลย ปล่อยให้มันกินไป ปรับ Ultra เนี่ยแหละ ถ้าเล่นแบบโหมดออนไลน์ก็คงจะปรับ High นะครับ มันกระตุกอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ อันดับแรกผมจะทำการเปิดแรมเพจนะครับ ซึ่งผมตั้งเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting เพื่อปิดไอ้ ยู ไอ บนบนขวานะครับ เกะกะเหลือเกินมา ตอนแรกเราจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่อันแรกนะครับ Player แล้วกดมาที่ Wardrobe นะครับ กดมาที่ Change Model Changer นะครับ แล้วก็กด Enter ค้างไว้ แล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาที่ Search Pet นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า เอ็ม พี แล้วก็ขีดล่างนะครับ M A L E นะครับ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ เอ็ม พี Male นะครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นแบบ เอ่อเป็นตัวละครเปล่าๆ แต่ว่าเป็นเพศชายนะครับ เมื่อเรา มาอันนี้เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกแล้วก็มาที่ Spawner นะครับ กดมาที่เพชร กดมาที่ Search Pet นะครับ ให้เราค้นหาครับว่า จี ยู เอ็น นะครับ พิมพ์แค่นี้แหละ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกที่ ซี เอส ขีดล่าง Famous Gunslinger ศูนย์สี่ นะครับ อ่า ซึ่งไอตัวนี้มันจะเป็น มือปืนใน ในตำนานที่แบบหน้าเหมือนแจ็คมากที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ลงม็อดก็คือชุดนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยหน้าเหมือนแจ็คที่สุดละ อันดับต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมมาที่ แรมเพจนะครับ ย้อนกลับไป เลื่อนขึ้นไปที่ Pet Database นะครับ แล้วกดมาที่ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่เรา spawn มานะครับ <coughs> แล้วก็ให้เราไปที่ Wardrobe นะครับ กดมาที่ Clone Outfit to me นะครับ อ่าเราก็จะกลายเป็น ตัวละครหน้าคล้ายแจ็คแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ปิด Rampage ไปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ได้ว่าจะมีเสื้อ เสื้อโค้ทที่เหมือนกับภาคแรกของ Jack Marston นะครับ แต่ข้างในไม่เหมือนก็กดมาที่ เอฟ สอง นะครับ เพื่อเปิด Outfit Changer ที่เราได้ลง mod ไว้นะครับ กดมาที่อันแรกนะครับ แล้วก็กดมาที่ Vest ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกอะไรก็ได้นะครับ อ่า เลือกแล้วก็ย้อนกลับไปที่ None นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็มาที่ Shirt นะครับ ก็เราเลือกเอ่อเสื้อสีขาวนะครับ เพราะว่าแจ็คใส่เสื้อสีขาวก็คืออันนี้แล้วก็กดลูกศรไปทางขวานะครับ กด หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เสื้อ อ่าเชิ้ตเล็กลงพอดีกับตัวเรานะครับ เมื่อเราปรับประมาณนี้แล้ว อันนี้ก็คือประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะปรับไปที่อ่า ใส่ผ้าพันคอให้แจ็คนะครับ <coughs> ผ้าพันคอมันชื่ออะไรวะ ผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ บอดี้จำไม่ได้ ห้ามกดคำว่าโค้ดนะครับ แล้วมันจะบั๊ก เสื้อทันที เสื้อโค้ดอาจจะบั๊ก อ๋อไม่เจอ อันไหนวะ ผ้าพันคอ แจ็คมันจะใส่ผ้าพันคอสีแดงนะครับ แต่ว่าตัวเกมเรามันไม่มีสีแดงนี่สิ เน็กเวียแล้วเหรอวะ ไม่ใช่ นี่ผ้าพันคอนี้แต่มันเป็นสีดำนะสิ อ่าก็ประมาณนี้ แล้วก็ ไปที่อะไรดี หมวก หมวกใช่ ทรงผมกับหมวก มาที่หมวกนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใส่หมวกมันจะติดบั๊กแบบนี้นะครับ ผมทะลุหมวกขึ้นมาแล้วก็มาที่ ทรงผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาเอาหมวกออกก่อน มาที่แฮร์ทรงผม แล้วก็ปรับให้มัน เป็นผมแบบ สั้นๆนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนแบบหัวโล้นนะครับ ก็ปรับให้สีมันเหมือนกันนะครับ <coughs> นี่แจกหัวล้านเลย <laughs> ก็สีนี้น่าจะเหมือนกันสุดแล้วก็ไปที่หมวกนะครับ แล้วก็เลื่อนหาหมวกที่เราต้องการจะใส่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเล่นเป็นจอห์นมาสันมันก็ จะมีหมวกในม้าเรานะครับ เป็นหมวกจอห์นเลยก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาหาแบบนี้นะครับ นี่มันหายากอยู่นะครับ ต้องเลื่อนไปเยอะๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ อันไหนที่ใกล้เคียงกับหมวกจอห์น ก็เอามาใส่นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดในการมาหาใน โปรแกรมม็อดนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะไปที่แรมเพจนะครับ แล้วก็กดย้อนกัน ไปที่ Player Wardrobe อ่าอย่าไปกดอะไรมั่วซั่วนะครับ ไม่งั้น ไอไอตัวละครนี้เราจะต้องทำใหม่หมดนะครับ หมวก อ่ามันอยู่อันที่เท่าไหร่วะ สามสามสิบแล้วป่ะสามศูนย์ จริงๆเราก็ได้แล้วล่ะ เป็น ได้โมเดลหน้าอ่า หาหมวกให้มันถูกใจ หมวกคล้ายๆแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะไม่โค้งแบบนั้นนะ ก็ขอเวลาหาสักครู่นะครับ ผมว่าผมเจอแล้วนะครับ หมวกอันนี้ก็คือ มันอยู่ที่อันที่ บรรทัดที่เก้าสิบสี่นะครับ เป็นหมายเลขสามห้าสามหนึ่งสองสามหกสี่ห้าศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะมีบั๊กผมออกมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็อย่าอย่าไปดูมุมนั้นนะครับ อ่าต่อไปเราจะปรับไปที่ กางเกงนะครับ กางเกงผมว่าน่าจะได้ละ เราไปปรับรองเท้าบูทดีกว่า ให้รองเท้าบูทมันโผล่ขึ้นมาข้างนอกนะครับ ไม่ใช่กดผิด หาคำว่าบูทนะ อาจจะระบูทแล้วก็เลือกเลยนะครับ หญ้าบังวะ มันนั้นยังทำไม่ได้เหมือนเราจะต้องเปลี่ยนกางเกงก่อนนะโอเคเปลี่ยนกางเกงก่อน มาที่แพนนะครับ แจ็คใส่กางเกงสีดำนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นกางเกงแบบไหนก็ให้ท่านผู้ชม <laughs> หาเอาแล้วกันครับว่าอันไหนเหมือนที่สุด หรือจะเลือกตามผมก็ได้นะครับ สีดำอยู่ไหน อันนี้ได้ไหมว่าต่อไป บูทดิ นี่ไงมันออกมาข้างนอกแล้ว ผมก็จะ ปรับสัก สักคู่แล้วกันเอาคู่ไหนดี เอาให้มันสีดำอ่ะ ไม่ค่อยเข้ากับกางเกงเลย เพราะว่าอันที่ผมเคยเลือกน่าจะโอเคสุด กางเกงยังดำไม่พอว่ะเราเปลี่ยนกางเกงกัน ขอดำๆเดี๋ยวดิ รู้สึกว่าบูทมันจะใหญ่เกินไป นี่ก็น่าจะได้อยู่ ปรับบูทอีกดีกว่าไม่พอใจกับรองเท้าบูทว่ะ เออประมาณนี้แหละ ไม่ต้องใหญ่เกินไป ต่อไปเข็มขัดอันไหนวะอันไหนคือเข็มขัด อันนี้คืออะไร ไม่เอา เข็มขัดเคลื่อนนาย อันนี้เข็มขัดปืนใช่ไหม ที่ใส่ปืน เอาสักอันเอานี้แล้วกัน โอสเตอร์ ที่ใส่ปืนด้านขวา อ่าอันไหนดีอันไหนที่มันไม่ติดบั๊ก อันนี้แล้วกัน กันเบล เข็มขัดเอออยากได้เข็มขัดแบบไหน ผมเลือกแบบอันนี้แล้วกัน อ่าเลือกสักอัน เบลคืออะไร อ่ามันเป็นเข็มขัดอันนั้นมันกลายเป็นไอ้นั่นเฉยเป็นโซ่ นี่เป็นกระเป๋า มันมันติดบั๊กเสื้อมันคุมอยู่อะ <coughs> หรือจะเอามาประดับก็ได้นะครับ มองไม่เห็นอะ เนี่ยมันทะลุกันมันบั๊ก ไม่เอาก็ได้นะครับ เอาออกไป อันนี้สายรัดแมว นี่ก็อย่าไปหากดมั่วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วผมไม่รู้ว่าไอ้ผ้าพันคอสีแดงนี่มันโผล่มาได้ยังไง นี่ผมลงม็อดผ้าพันคอดัดนะครับแต่ว่าผมกดไม่เป็น กดอะไรไม่รู้ กดอะไรไม่รู้มันขึ้นเป็นแบบเนี้ยไหนมาดูดิ ดูในใกล้ๆดิ เสื้อผ้าก็กางเกงก็อาจจะไม่เหมือนนะครับแต่ว่าทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับ หันหน้าตรงๆหน่อยแจ็ค ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่า แจ็คไม่ผมยาว แต่ว่าเสื้อผ้าก็มีความใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับ กางเกงไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ โดยรวมคือก็มีประมาณประมาณนี้ แล้วเราจะถ่ายปกคลิปนะครับเดี๋ยวเรา ยืนตรงนี้เดี๋ยวก็หันหน้ากลับมา เอฟ หก เพื่อเป็นแคมเมรานะครับ กด H เพื่อหันเพื่อให้ เอช ยู ดี หายไปนะกดตัว H เหมือนไหมไม่รู้นะครับอาจจะไม่เหมือน บางอย่างก็เหมือนบางอย่างก็ไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าเสื้อเสื้อนี่สีได้อยู่ แต่ว่าไอ้กำไลข้อมือของอินเดียนแดงนี่ ผมไปกดเยอะเกินไปนะมันก็เลยเพิ่มอันนี้เข้ามานะมันลบออกไม่ได้ด้วย ก็ประมาณนี้นะ สำหรับโมเดล Jack Marston เราปรับเป็นมุมกล้องอันนั้นดีกว่า Miscellaneous Free Cam ไปเลย อันนี้ก็ปรับมุมกล้องยากเหมือนกัน อย่าไปใช้ดีกว่า เอ็น เอฟ หก อะดีละ โอ้ย จะหลับตาทำไมล่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับโมเดล Jack Marston เสื้ออาจจะมีบั๊กทะลุกันออกมาบ้างนะครับเสื้อเชิ้ต แล้วปืนก็มาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> มันไม่อยู่ในซองปืนมันบั๊ก โดยรวมแล้ว mod นี้เกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่มันให้เราไปปรับให้มันยุ่งยากทำไมก็ไม่รู้ โดยรวมเต็มสิบผมให้แปดแล้วกัน เกือบดีเกือบดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ mod Jack Marston เดี๋ยวเราต้องพกปืน อันนี้เราจะต้องมาใส่ด้านซ้ายนะครับ อ่า ถ้าใส่ด้าน ถ้าใส่อันนี้มันจะมีบั๊กโผล่ขึ้นมานะ ไม่เชื่อก็รอดูนะครับ เอา sniper แล้วกัน จะได้เหมือนแจ็ค อ่านี่ไงมันก็จะบั๊กไอ สายสะพายนะครับ เราถือไว้เฉยๆก็ได้นะครับ นี่ก็ได้อยู่ ไม่ยิงเดี๋ยวตำรวจมา อาจจะ เดี๋ยวผมจะไปหาเอ่อ ผ้าพันคอสีแดงสีแดงนะว่าผมไป ใส่มันได้ที่ไหน ทาลิสมันไหม ใช่ใช่อันนี้อันนี้ อันที่สองนะทาลิสมันแล้วกดมาที่สี่หนึ่งเจ็ด เป็นผ้าพันคอของดัตนะ เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันทำอย่างนี้ มันอยู่ที่ทาลิสมันนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนของตัวเองเดี๋ยวรู้สึกคอเสื้อมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไปที่เนกเวีย เอาออกสิ ไม่ได้นะครับ มันก็จะติดบั๊ก อันนี้ก็เปิดคอเสื้อ ที่จริงมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใส่เป็นสองอันเลยซ้อนกันเลยเป็นไง มันควรจะเป็นแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับม็อด Jack Marston ตายซะเถอะมึง รูทไม่ได้อะรูทได้อยู่ และนี่ก็คือมันจะเป็นคลิปที่เราได้เฉลยกันนะครับว่ามันทำแบบนี้นะครับ กับม็อดนี้แม่งทำอะไรให้มันยุ่งยากต้องมาโหลด ม็อดนู้นม็อดนี้เพิ่มเติม ถ้าเราไม่โหลดมาถ้าเราไปใช้แรมเพจแต่งมันจะติดบั๊กแบบแขนมันแขนเป็นเอเลี่ยนเลยนะครับ โอเค ไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย